สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกท่านในค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้เป็นวันที่ 19 ตุลาคม ปี 2568 นะครับ ยินดีที่ได้พบ ยินดีที่ได้เจอกับทุกท่านนะครับ วันนี้หมอโต๊ดจะมาทำคลิปพลังงาน Random นะครับ ในหัวข้อความในใจของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณเขาอยากส่งข้อความอะไรไปหาคุณในค่ำคืนนี้นะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับพลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ และหมอโต๊ดจะมาอัปเดตพลังงาน และความรู้สึกของเขาคนนั้นในทุกๆวันนะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กับหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ หมอโต๊ดขอเช็คพลังงานและความรู้สึกของคุณในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับ ใครที่เข้ามาเจอในคลิปนี้สามารถดูได้ทุกเวลาเลยนะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ คนในใจคุณ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะเขาอยากส่งข้อความอะไรมาหาคุณนะครับ มีพลังงานไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่ใน The Fool นะ The Fool คือการเริ่มต้น คือการที่เราได้เริ่มต้นใหม่ๆให้กับตัวของเราเอง การแคร์กับความรู้สึกของคนที่เคยรักของคนที่เคยแคร์ในตอนนี้มันเหมือนกับสิ่งที่ผ่านมา เราเป็นฝ่ายที่ยังจำเขาอยู่ หรือการที่เรายังลืมเขาไม่ได้ทำไมเราถึงยังลืมใครสักคนหนึ่งในความรู้สึกของเราไม่ได้ เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่ทำเพื่อเขาเป็นฝ่ายเราที่แคร์เขาเป็นฝ่ายเราที่สนใจเขาหรือคนคนหนึ่งที่ไม่เคยแคร์คุณในตอนนี้เขากำลังอยากวนย้อนกลับมาในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่ Two of Wands นะครับเป็นพลังงานไพ่การเริ่มต้นการเริ่มต้นใหม่และมีพลังงานไพ่การมองโลกแห่งความเป็นจริงและความเป็นไปเป็นพลังงานไพ่การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดในตัวของเราเองเราได้เรียนรู้กับนิสัยเราได้เรียนรู้กับใจคอเราได้เรียนรู้พฤติกรรมและการกระทำของเขามาหมดแล้วคุณเป็นคนที่อ่านความคิดของเขาได้มีพลังงานไพ่ Devil นะครับเป็นพลังงานไพ่ความหลอกลวงความไม่จริงใจนะในสิ่งที่อาจเป็นพลังงานไพ่กิเลสความมีความรักความโลภความโกรธความหลงความพันธนาการหรือมีคนที่กำลังแอบหึงกำลังแอบหวงคุณอยู่ในตอนนี้นะหรือตอนนี้เขากำลังอยากส่งข้อความไปง้อไปทักทายคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน ก้าวไม้เท้านะก้าวไม้เท้าคือพลังงานไพ่การกลับมาอยู่ในที่ของเราในแบบของเรา ในวันนี้เราบังคับใจใครไม่ได้ในวันที่หมดรักในวันที่หมดใจเป็นฝ่ายเราที่กลับมาอยู่ในที่ของเราในแบบของเราในพลังงานที่เป็นตัวตนของคุณคุณมีพลังงานไพ่จิตวิญญาณในตัวเองสูงคุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคุณเป็นคนที่ทำด้วยหัวใจทำด้วยความ ทำด้วยความจริงใจและความซื่อสัตย์แก่เรานะเราไม่อยากตกอยู่ในสถานการณ์เดิมๆในสิ่งเดิมๆแต่ความรู้สึกมันยังตัดกันไม่ขาดนะมีพลังงานไพ่ Nine of Cups นะครับอัศวินถือถ้วยกัลยาณมิตรการกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีหรือเป็นพลังงานไพ่การคอยดูแลการเอาใจใส่การคอย take care คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายความทุ่มเทของคุณความดูแลของคุณความเอาใจใส่ของคุณหรือ Nine of Cups นี่คือการกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีนะครับเป็นพลังงานไพ่ King of Pentacles นาราชาถือเหรียญเป็นพลังงานไพ่ความมั่นคงในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีแบบแผนคุณเป็นคนที่มีมุมมองที่เป็นของตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่รู้ว่าอันไหนคือความจริงอันไหนคือความฝันอันไหนคือความหวังอันไหนคือสิ่งที่เราจะต้องตั้งใจเรียนที่มีค่าก็คือความมั่นคงและความรู้สึกที่เรามอบให้กับเขาคนนั้นเราขอคืนมาใจคนที่ไม่เคยรักใจคนที่ไม่เคยแคร์ที่ไม่เคยเห็นคุณค่าในความรู้สึกของเรานะในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เราได้วางแบบแผนเริ่มต้นให้กับตัวของเราเอง Six of Cups การช่วยเหลือหรือการที่เป็นคนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณหรือการที่เราเป็นฝ่ายที่ความรักคือการให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันความรู้สึกตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาชดเชยในสิ่งที่ขาดหายไป Four of Cups ไม่มีอะไรที่ได้ดังใจกับเราเสมอไปนะมันมีอารมณ์และความรู้สึกที่เข้ามากระทบจิตใจของเราในวันที่เรากลับมาเห็นในอารมณ์และความรู้สึกที่แท้จริงเราจะรู้ว่าเราควรรักในตัวของเราเองมากกว่าที่จะรักกับคนที่ไม่แคร์กับคนที่ไม่สนใจหรือความเจ้าชู้หรือความหลอกลวงในวันนั้นมีคนที่กำลังได้รับผลแห่งการกระทำ ที่เขาทำไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน2เหรียญนะ2เหรียญคือความโลเลใจโลเลความวกวนความสับสนเป็นพลังงานไพ่การวนกลับที่มันเหมือนมีพลังงานสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆพลังงานนี่คือพลังงานไพ่ความรู้สึกที่วนเวียนมันไม่มีที่สิ้นสุดนะครับพลังงานของไพ่ความรู้สึกบางครั้งเราก็โกรธบางครั้งเราก็เสียใจบางครั้งเราก็ทุกข์บางครั้งเราก็สุขสมหวังนะมีพลังงานไพ่ใน Six of Swords นะกาลเวลาวันเวลาจะเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะครับ หรือให้วันเวลาผ่านไปสักเพียงใดเราเป็นคนที่ลืมยากเพราะเรารักใครแล้วเรารักด้วยความผูกพันรักด้วยความห่วงใยรักด้วยความแคร์ใจของเขานะมีพลังงานไพ่ Nine of Swords เป็นไพ่แห่งการเผชิญหน้ากับความเป็นไปคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆทุกปัญหาคุณแก้ไขได้ทุกปัญหาคุณเป็นคนที่เผชิญหน้ากับทุกปัญหาและเคลียร์ทุกปัญหาและทุกประเด็นของคุณในตอนนี้มีคนที่กำลังร้อนรนและกำลังร้อนใจอยากกลับมาขอโทษคุณมีพลังงานไพ่ในค่ำคืนนี้มีคนที่ฝากความคิดถึงไปหาคุณในค่ำคืนนี้ไม่รู้ว่าคุณจะได้รับรู้ในความรู้สึกของเขาหรือเปล่าในวันที่คุณคิดถึงเขาเขากำลังคิดถึงคุณในวันที่ เขาคิดถึงคุณ คุณคิดถึงเขาอยู่นะครับเป็นพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณในตอนเนี้ยมันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างผ่านเข้ามาชั่วครั้งชั่วคราวและชั่วครู่เราก็ต้องปล่อยกันไปมันเหมือนกับการที่ยังมีโซ่แห่งพันธนาการอยู่มันมีทั้งความผูกมัดความผูกพันหรือคุณกับเขายังมีสิ่งที่เป็นความรู้สึกที่สำคัญกันอยู่ในวันที่เขาคิดได้ในวันที่เขาตื่นรู้ในวันที่เขากลับมาไต่ตองเขาขาดคุณไม่ได้นะในตอนนี้มีคนที่กำลังตามตื้อตามง้อตามกระวนกระวายใจมันเหมือนกับความรู้สึกที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ร้อนใจร้อนรนที่อยากกลับมาทักทายคุณใหม่นะมันเหมือนความมีเสน่ห์ความโดดเด่นความมีคุณค่าในตัวของคุณเอง ในตอนนี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ก่อนเราอาจจะเป็นฝ่ายที่เคยตามเขาก่อนเคยง้อเขาก่อนเคยขอโทษเขาก่อนแต่ตอนนี้เป็นฝ่ายเราที่เฉยชาแล้วเรายังไม่ได้หมดรักเขาแต่เราหมดแรงที่จะก้าวต่อไปในสิ่งที่เราพยายามเท่าไหร่ได้รับมากับความว่างเปล่าในวันที่เราไม่พยายามในวันที่เราไม่ตามเขาจะมีคนที่กลับมาคลั่งรักคุณหนักมากในวันเนี้ยมันเหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ตกอยู่ในห้วงอารมณ์ในความเป็นตัวตนของคุณในความมีเสน่ห์ของคุณเหมือนกับการที่เขากลับมาแล้วคลั่งรักคุณหนักมากไปไม่ยอมจากคุณไปไหนอีกแล้วนะขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณก่อนนะครับว่าในตัวตนของเขานี้เป็นเช่นไรนะขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขามีไพ่พลังงานไพ่สองดาบนะการลังเลการตัดสินใจการรักพี่การเสียดายน้องใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ผูกพันใจหนึ่งก็อยากตัดมันเหมือนความสับสนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่กล้าที่จะทักทายไปกลัวคุณจะตัดจบกลัวคุณไม่ให้อภัยกลัวคุณไม่โอกาส กับสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ King of Wands ราชาแห่งไฟนะคนที่มีความมุมานะคนที่มีความตั้งใจคนที่มีความ active ในตัวของเขาเองหรือเขากำลังพัฒนาตัวของเขาให้เท่าเทียมกับคุณสามารถดูแลคุณได้หรือมีความไม่เข้าใจในเรื่องมุมมองทัศนคติที่ไม่ตรงกันนะครับทุกคนมีเหตุผลเป็นของตัวเองทุกคนมีแบบแผนเป็นของตัวเองในสิ่งที่หวังในสิ่งที่ตั้งใจในสิ่งที่ทำมีคนที่อยากกลับมาร่วมเดินในเส้นทางเดินเดียวกับคุณเขาคิดถึงวันที่เคยดูแลวันที่เคยเป็นครอบครัววันที่คุณกับเขาเคยมีทุกสิ่งทุกๆอย่างร่วมกันมีทั้งแบบแผนมีทั้งความฝันมีทั้งความหวังมีทั้งการที่เราพูดกันเราคุยกันเรามีพลังงานให้การที่เราเป็นมีความสุขซึ่งกันและกันเขากำลังคิดถึงคุณในทุกค่ำคืนเขาฝันถึงคุณเขาอยากให้ความฝันนี้ตื่นขึ้นมาพบเจอหน้าคุณเล่าเรื่องสิ่งต่างๆให้กับคุณได้ฟังนะในแบบแผนเดียวกันในวันเวลาเดียวกันในวันที่คุณเดินจากในวันที่คุณจากลามีคนที่กำลังคิดถึงมีคนที่กำลังโหยหาคุณมากเขาไม่อยากเห็นภาพของคุณเลือนลางจางหายเดินจากไปในชีวิตของเขาอีกแล้วนะในเส้นทางเดินในค่ำคืนนี้มีคนที่กำลังทุกข์กำลังเศร้ากำลังเสียใจและความเหงาทำให้เขาคิดถึงคุณคิดถึงวันที่เคยมีรอยยิ้มคิดถึงวันที่เคยมีความสุขด้วยกันมีพลังงานไพ่ดีไฮพิเทศ ความลับการปกปิดการซ่อนเร้นการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองเขา ความหงุดหงิดในตอนนี้ในเส้นทางเดินมีทั้งสองด้านเสมอก็เหมือนเหรียญที่มีสองด้านเสมอความรู้สึกคุณจะเดินอยู่ในเส้นทางเดินระหว่างกลางดีไฮพิเทศนี่คือพลังงานไพ่การที่มีญาณอย่างรู้ในเรื่องอนาคตในสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว ในเส้นทางเดินเนี่ยความทุกข์และความผูกพันและความผูกมัด มันเคยเกิดขึ้นมาหมดแล้วความรู้สึกของคุณกับเขายังเป็นความรู้สึกเดียวกัน หรือมีจิตอธิษฐานร่วมกันมา การพบเจอกันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ เป็นพลังงานไพ่การที่ทุกคนมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันถึงต้องมาพบมาเจอมาทุกข์มาพัดภาคมาสุขมาสมหวัง กรรมที่คุณกับเขา ได้มีผลต่อกันและกันที่เคยอธิษฐานดวงจิตไว้ด้วยกันนะมีพลังงานไพ่ใน Queen of Swords ราชินีสายลม โอกาสที่มีไว้คนในขวายขวา โอกาสที่มีไว้คนเห็นคุณเห็นค่า มือหนึ่งก็อยากให้โอกาสอีกมือหนึ่งก็อยากตัดสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่อยากให้โอกาสและอยากให้อภัยกับเขาสำหรับบางท่านอาจจะเป็นการที่ไม่ให้โอกาส แต่ให้อภัยมันจะปลดปล่อยพลังงานให้ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ ในวันที่คุณให้อภัยใครสักคนหนึ่งแล้ว มันจะมีจิตวิญญาณและความรู้สึกที่เป็นตัวตนของคุณเกิดขึ้นมา และความรู้สึกของคุณจะเหมือนกับการที่เราดึงดูดพลังงานดีๆ สิ่งดีๆ ผลแห่งการกระทำที่เราจะได้พบเจอกับเรื่องราวใหม่ๆ เรื่องราวต่างๆของเรานะ มีพลังงานไพ่ Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์มีพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วย ถ้วยแห่งสายน้ำถ้วยแห่งความรู้สึก การดูแลใจ การกลับมา take care การกลับมาแคร์ใจ เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังอ่านใจคุณอยู่ คุณเป็นคนที่ทำเพื่อเขาในวันนั้น เขาก็อาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ใจคุณด้วยก็ได้นะ ตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ว่าคุณยังรัก ว่าคุณยังแคร์ ว่าคุณยังเป็นห่วง เขาอยู่ เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เป็นสิงโตที่เข้มแข็งคนที่ไม่เคยยอมให้คุณ ตอนนี้เขาแพ้ใจคุณ เขาแพ้ทางคุณ เขาแพ้ความรู้สึกของคนที่รักเขามากที่สุดในวันนี้ มีพลังงานไพ่สติชาวตุลลัคนาตุล กฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอนะครับ ใครผิดคำมั่นและใครผิดสัญญา และใครผิดข้อตกลงกรรมกำลังทำงาน หรือมีพลังงานไพ่การที่ปลดปล่อยคำมั่นพันธะคำผูกพันคำสัญญา การอธิษฐานขอพรร่วมกันมา Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา ในวันที่ไม่ใช่เราก็ต้องเลือกที่จะปล่อย รอคนที่ใช่สำหรับเรา ในวันที่เราเลือกที่จะปล่อย ในวันที่เราเลือกที่จะเดินตามห้วงวันเวลาและโชคชะตา คุณจะอยู่เหนือแห่งโชคชะตา และวันเวลาของคุณ คุณจะเป็นคนที่กำหนดในโชคชะตาและเส้นทางเดิน ด้วยตัวของคุณเองนะ วันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตามอารมณ์และความรู้สึก ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้คำพูดคนก็เปลี่ยนได้ในวันนั้นก็อาจเป็นฝ่ายที่หมดรัก และหมดใจในวันนั้นกลับมารักคุณมากในวันนี้ วันที่ได้พบวันที่ได้เจอวันที่ได้เคลียร์ใจนะครับ เป็นพลังงานไพ่8เหรียญนะ มีพลังงานไพ่ The Moon ความคิดถึงความโหยหา เป็นพลังงานไพ่ความเศร้าและความคิดถึง มันเหมือนเขาเป็นฝ่ายที่ทุกข์ระทมใจในตอนนี้นะเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังรู้สึกเหมือนคุณอยู่ไม่รู้ว่าคุณจะรู้สึกเหมือนเขาหรือเปล่าความคิดถึงนี้หรือการที่เขาฝากความคิดถึงไปกับสายลมที่แผ่วเบาให้ช่วยพัดพาความรู้สึกหัวใจเดียวกันหวนกลับหวนคืนในความรัก ในความสัมพันธ์นะครับ มีพลังงานไพ่เด็กถือเหรียญนะเขาจะไขว่คว้าทุกโอกาสเขาจะไขว่คว้าสิ่งดีๆหรือการที่เรากลับมาพบเจอมันเหมือนความรู้สึกที่พัดพรากห่างหายกันไปนานมันเป็นพลังงานให้ความห่วงใยมากกว่านะความห่วงใยและความรักที่เขากลับมารักคุณหนักมากนะครับเป็นพลังงานไพ่ในสี่ไม้เท้ามีพลังงานไพ่2เหรียญมีไพ่พลังงานไพ่ควีนออฟครับราชินีถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำถ้วยแห่งความรู้สึกการดูแลของคุณการที่เราจะอธิษฐานอะไรสักอย่างหนึ่งเราอธิษฐานด้วยจิตที่ตั้งมั่นจิตที่เราเข้มแข็งเนี่ยมันจะเชื่อมโยงแห่งความรู้สึกจะไปดลจิตดลใจของคนคนหนึ่งให้เขาตื่นรู้ให้เขากระวนกระวายใจให้เขากลัวที่จะเสียคุณไปในตอนนี้มีคนที่ขาดถ้วยแห่งสายน้ำก็คือความเอาใจใส่ก็คือความดูแลก็คือความห่วงใยที่คุณเคยมีให้กับเขาในวันนั้นเขาจะไขว่คว้าทุกโอกาสเขากำลังอธิษฐานให้คุณหวนกลับให้คุณหวนคืนให้คุณให้อภัยให้คุณเปิดโอกาสกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่ในความทุกข์และความเสียใจเขาไม่น่าที่ทำให้คนที่รักคนที่แคร์ต้องเจ็บปวดได้ในขณะนี้ความนิ่งของคุณความเฉยชาของคุณทำให้เขารู้สึกว่าในตอนนี้คุณคงไม่เหมือนเดิมแล้วในวันที่เขาจะกลับมาเนี่ยเขาอาจเป็นฝ่ายที่กลับมาคิดเยอะคิดมากว่าจะทำไงให้ความรักกลับมาเป็นเหมือนดังเดิมนะ The Hanged Man นี่คือความทุกข์ความเศร้าความเสียใจนะครับเขาเสียใจในสิ่งที่ผ่านมาเขาผิดหวังในตัวของเขาเองว่าทำไมในวันนั้นเขาถึงทำให้ความรักความสัมพันธ์ต้องจบกันออกไปมันมีอารมณ์และความรู้สึกที่เข้ามาในห้วงแห่งความรักความรักนี้มีการที่มีบททดสอบหลายอย่างว่าอยู่ด้วยกันในวันที่ทุกข์อยู่ด้วยกันในวันที่สุขอยู่ด้วยกันในวันที่เศร้าและเสียใจอันนั้นคือคู่อธิษฐานและคู่แท้สำหรับกันและกันในวันนี้มีพลังงานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอกันเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะมีคนที่กำลังเขียนเรื่องราวคุณคือคนที่กำลังเขียนเรื่องราวในตัวของคุณเองคุณจะเป็นคนที่เขียนในบทต่างๆให้กับตัวของเราเองนะด้วยจิตอธิษฐานด้วยจิตแห่งรักนำทางให้ได้มาพบเจอกันนะการทำอะไรแล้วอย่างมีสติจะสามารถผ่านเรื่องราวที่ไม่ดีไปได้นะครับการคิดการไตร่ตรองการวิเคราะห์เรามีมุมมองและเรามีทัศนคติไม่มีสิ่งที่ผิดและไม่มีสิ่งที่ถูกในสิ่งที่ผิดในสิ่งที่ถูกมันจะมี2ด้านเสมอมีทั้งการที่เราเดินระหว่างกลางมีทั้งสิ่งที่เป็นคำถามและมีคำตอบคุณอาจมีคำตอบอยู่ในใจของคุณอยู่แล้วว่าในเส้นทางเดินเนี่ยคุณจะ ตอบในความรู้สึกของคุณยังไงนะอาจมีพลังงานให้ความคิดถึงที่คุณก็ยังลืมเขาไม่ได้เหมือนกันนะขอดูพลังงานไพ่ใน ข้อความของเขาที่เขาอยากสื่อสารไปหาคุณในค่ำคืนนี้นะครับ เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะขอเช็คพลังงานไพ่ในข้อความของเขานะครับ ในไพ่ที่สื่อสารออกมาคุณคือเหรียญที่มีค่า คุณคือความรู้สึก คุณคือความรักที่เขาขาดหายไป คุณคือความมั่นคงนะในวันที่คุณดูแล ในวันนี้มันอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กลับมาดูแลกลับมาชดเชย ในสิ่งที่ขาดหายไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ Nine of Pentacles หรือเขากำลังวางแผนการที่จะกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ เขากำลังมองดูถึงสถานการณ์ เขาก็ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะจบลงเมื่อไหร่ แต่ในทุกลมหายใจในทุกวินาทีในตอนนี้ เขาจะทำเพื่อคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ Justice ชาวตุลลัคนาตุลความยุติธรรมความเท่าเทียม อาจเป็นการที่เราต่างฝ่ายต่างมีข้อตกลงซึ่งกันและกันคำมั่นและคำสัญญา พันธะแห่งสัญญาและความผูกพันที่ให้แก่กันและกันไว้ เป็นพลังงานไพ่สำหรับบางท่านอาจมีการที่กลับมาชดเชยซึ่งกันและกันสำหรับบางท่านอาจมีการที่ต้องจากกัน ถึงให้รักถึงให้ผูกพันกันขนาดไหน ก็ต้องจากกันอยู่ดีนะมีพลังงานไพ่The Hanged Man ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ เขาไม่อยากพรากรักคุณด้วยความเจ็บปวด เขาอยากพรากรักคุณด้วยความผูกพัน เขาอาจเป็นฝ่ายที่กำลังอธิษฐาน ให้พบเจอคุณอีกครั้งหนึ่ง ให้คุณได้กลับมาพบเจอกับเขานะ ให้ได้กลับมาพูดคุยกัน หรือตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไปต่อไปไหนไม่ได้ มันเหมือนเขาตกอยู่ในสถานะพลังงานเก่าๆ พลังงานเดิมๆ สิ่งที่เขาเป็นผลกระทำของเขาที่ในวันที่จากคุณไป ที่ทำให้คุณเสียใจ ที่ทำให้คุณผิดหวังในตอนเนี้ย เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังตกอยู่ในความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ ไม่เหมือนตอนที่อยู่กับคุณ คุณเป็นคนที่แคร์ใจ และเป็นคนที่ทำเพื่อเขาทุ่มเทเพื่อเขาทุกๆอย่าง การกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์เขาคนนั้นที่กลับเข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์นะครับเป็นพลังงานไพ่8เหรียญนะ8เหรียญนี่คือการที่เขากำลังพยายามที่จะพิสูจน์ในตัวของเขาเองว่าเขาสามารถดูแลคุณได้ หรือตอนนี้เขากำลังหาเงินเยอะหาเงินมากทำงานเยอะทำงานมาก เพื่อที่จะหวังในอนาคตที่จะเป็นความมั่นคงในตัวของเขาและวนย้อนกลับมาการเรียนรู้ ความรักยังไม่ได้สิ้นสุดในวันที่รักกันนะครับ ความรักคือการใช้ชีวิตร่วมกัน การอยู่ร่วมกัน การเกื้อกูลร่วมกัน เป็นพลังงานให้คุณเป็นคนที่รู้ในทุกๆอย่างอยู่แล้ว ในตัวตนของคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่อ่านความคิดอ่านความรู้สึกนะ เพราะในความคิดในความรู้สึกมีไม่กี่ความรู้สึกนะ มันมีทั้งความโกรธความทุกข์ความเศร้า และความแค้น และความอิจฉา และความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันบางครั้งบางคราเราก็ต้องปล่อยไปนะครับ เพราะเราบังคับใจใครไม่ได้นะ มีพลังงานไพ่3ไม้เท้า 6ไม้เท้านะครับ เป็นพลังงานไพ่การเดินหน้า เป็นพลังงานไพ่ victory ของความสำเร็จ เขาอยากมีคุณในทุกเรื่องราว เขาอยากมีคุณในทุกเส้นทางเดิน เขาอยากมีคุณในทุก story ของเขานะ เขาจะทำให้วันที่เป็นคุณกับเขาเป็นความทรงจำที่ดีๆนะ เขาอาจเป็นฝ่ายที่อยากบอกคุณว่าอดีตที่ผ่านไปเขากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ อนาคตก็ยังมาไม่ถึง แต่เขาจะแก้ไขในวันที่เป็นปัจจุบันสำหรับคุณและเขานะครับ เป็นพลังงานไพ่1ดาบนะ มีพลังงานไพ่ Page of Wands มีพลังงานไพ่ ใน7ไม้เท้านะการปิดกั้นความทุ่มเทการดูแลการปกป้องในสิทธิในตัวตนของเราเองในวันนี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังมีกำแพงในความรู้สึกเพราะเราไม่อยากเสียใจอีกเพราะเราไม่อยากผิดหวังอีกในสิ่งที่เราเจอกับคนที่เป็น The Fool เหมือนเขาอาจเป็นฝ่ายที่ไม่แคร์เราไม่สนใจเราแต่ในวันนี้เขาอาจเป็นฝ่ายที่แคร์คุณมากนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Queen of Wands King of Swords The Sun นะมีพลังงานไพ่7ดาบทำเองผิดเองทุกเองเศร้าเองเสียใจเองแล้วก็ต้องกลับมาแก้ไขในพฤติกรรมในการกระทำเองนะความไว้ใจความเชื่อใจมีคนที่อยากให้คุณไว้ใจแต่สิ่งที่เขาจะพูดออกมาจากความรู้สึกและก้นบึ้งลึกของหัวใจคนที่มีฟอร์มเยอะคนที่มีฟอร์มมากคนที่ไม่เคยยอมลงให้คุณแต่ใจตอนเนี้ยปากเขาอาจเป็นฝ่ายที่ บอกว่า มันเหมือนปากแข็งแต่ใจของเขารักคุณมากนะมันเหมือนกับการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาเปิดเผยในความรู้สึกว่าเขายังรักว่าเขายังแคร์ว่าเขาจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงและสายใยที่ผูกพันจิตที่ผูกมัดยิ่งพยายามตัดใจจากคุณสักเท่าไหร่ความผูกพันมันยิ่งทวีคูณนะการที่หันหน้าเข้ามาหากันและการปรับความเข้าใจและการพูดคุยซึ่งกันและกันถ้ายังรักกันอยู่ก็ขอให้ติดต่อกลับมาถ้าไม่รักกันแล้วก็จากกันไปนะครับในความรักความสัมพันธ์ในวันที่เราได้มาพบอีกครั้งหนึ่งในวันที่เราได้มาเจออีกครั้งหนึ่งมีคนที่อยากชัดเจนมีคนที่คิดถึงไออุ่นคิดถึงความรู้สึกที่คุณกับเขามีรอยยิ้มร่วมกันมีเป้าหมายเดียวกันมีแบบแผนเดียวกันนะเขาจะเคลียร์ทุกปัญหาเขายอมรับผิดในทุกอย่างเขายอมรับผิดในทุกๆเรื่องเขาจะเคลียร์ทุกปัญหาและกลับมาหาคุณนะครับ หมอ โต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามเป็นกำลังใจช่องหมอ โต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดี กับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ